ชุดลูฟี่ของเรานะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้นะเกียร์สองต่อสู้กับบลูโน่อึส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  สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับลูฟี่นะครับเป็นลูฟี่แบบจริงๆเลยนะก็เดี๋ยวผมแต่งคอสเพลย์ลูฟี่แหละ <laughs> ชุดคอสเพลย์ลูฟี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับชิ้นแรกจะเป็นเสื้อลูฟี่นะครับชิ้นที่สองจะเป็นกางเกงลูฟี่นะครับทำมาเหมือนเลยนะ กางเกงลูฟี่นะตัวใหญ่ไปป่าวะโอเคชิ้นที่สองกางเกงลูฟี่นะครับชิ้นที่สามเป็นหมวกลูฟี่นะครับหมวกฟางนะครับจริงๆอ่ะมันจะมีหมวกที่แบบถ้าเนียนๆเลยถ้างานเนียนนะหมวกฟางเนี่ยมันจะมีแบบไอ้ที่มันเป็นรอยแผลเป็นแบบรอยสามขีดที่บาร์กี้มันเคยเอามีดแทงหมวกลูฟี่ไว้อ่ะหมวกอันนั้นมีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันต้องซื้อแยกนะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบนึงอีกสไตล์นึงอะไรกันไปนะอันนั้นอ่ะงานเนียน <laughs> โว้ยมือไม้อ่อน ก็คือแต่เนี้ยที่มากับชุดเนี่ยมันจะเป็นหมวกฟางที่แบบเป็นธรรมดานะครับไม่ได้แบบเก็บรายละเอียดพวกรอยแผลเป็นที่หมวกนะอันนี้คือชิ้นที่สามแล้วก็ชิ้นที่สี่นะครับรองเท้าของลูฟี่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะแต่งชุดคอสเพลย์ลูฟี่ก็คือแต่งให้เห็นกันอย่างนี้บอกไว้ก่อนนะครับซื้อมาเนี่ยแค่แค่ของแต่ว่ายังไม่ได้เคยลองแต่งนะเดี๋ยวเราจะแต่งไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับชุดคอสเพลย์ลูฟี่ก่อนอื่นก่อนอื่นเราต้องใส่เสื้อลูฟี่ก่อนลูเสื้อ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 ใส่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย อ่าโอเคใส่เสื้อลูฟี่ก่อนนะครับ เราเสื้อลูฟี่มันเป็นแบบเนี่ยมันไม่มีอะไรซับไม่มีเสื้อซับนะเพราะลูฟี่มันจะแต่งตัวอย่างนี้เลยถูกไหมใส่เสื้อสีแดงๆครับส่วนด้านในก็เป็นแบบเนื้อเลยมันจะแต่งสองแบบลูฟี่อ่ะบางทีก็โชว์แบบ เปิดไม่ใส่กระดุมบ้างนะครับโชว์กล้ามเนื้ออะไรกันไปนะแต่ว่าเนื่องจากผมเนี่ย หลังจากที่เลิกต่อยมวยไปนะครับซิกแพคหายหมดแล้วนะ ซิกแพคหายหมดแล้วนะติดกระดุมดีกว่านะ อันนี้จะเป็นลูฟี่ก่อน time skip นะครับยังไม่มีรอยแผลเป็นนะผม <laughs> ยังไม่มีรอยแผลเป็นเสื้อมันตัวเล็กไปไหมเนอะเหมือนจะตัวเล็กสำหรับผมไปนิดนึงนะครับ ใส่หมวกครับผมหมวกหมวกที่ก็ ไม่มีอะไรมากนะสวมไปมันก็เนี่ยครับเริ่มเริ่มเหมือนลูฟี่แล้วเริ่มเหมือนลูฟี่แล้ว <laughs> ต่อมาใส่กางเกง ผมว่างานเขาก็ทำมาโอเค ระดับหนึ่งนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากนะราคาไม่แพงด้วยนะ ชึบชึบชึบ เป็นซิปด้วยกางเกงลูฟี่ กางเกงลูฟี่เป็นซิปด้วยอ่ะ รูดซิปปึ๊บเรียบร้อยนะครับชุดลูฟี่ของเรานะครับผมประมาณนี้นะประมาณนี้นะผมว่ากางเกงมันได้อยู่นะแต่เสื้อผมไม่แน่ใจว่ามันมันสั้นไปหรือเปล่าหรือว่าไซส์ลูฟี่มันเป็นไซส์อย่างนี้อยู่แล้วนะ ต่อมาใส่รองเท้านะครับผมรู้สึกว่าผมมีปัญหากับรองเท้า <laughs> โอ้ย ทำไมหูรองเท้ามันพิการจังวะเนี่ยเฮ้ยมันงงอ่ะมันใส่ยังไงอ่ะทำไมหูรองเท้ามันดูพิการอ่ะ ใส่ยังไงอะครับ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวกูต้องคุยกับลูฟี่หน่อยแล้วมึงใส่รองเท้าบ้าอะไรของมึงเนี่ยมันมันดูแบบแปลกๆดูแบบพิการพิการวะ ลูฟี่มันใส่รองเท้ายังไงของมันวะ เดี๋ยวถ้าผมเจอลูฟี่เดี๋ยวผมจะซื้อไนกี้ให้ลูฟี่ใส่เลยครับมันใส่ยังไงวะไม่หูมันเยอะจังวะสายมันเยอะจังวะเฮ้ยไออันเนี้ยมันรูใหญ่เราต้องสวมไปอย่างเงี้ยถูกแล้ว แล้วก็นิ้วโป้งใส่เหรอเงี้ยเหรอ ใส่เงี้ยเหรอแล้วทำไมตรงนี้สายมันเหลือเยอะจังอะ ทำไมสายนี้มันมันห้อยๆมันไม่ตึงอะ เงี้ยเหรอมันทำไมมันมันดูพิการพิการวะรองเท้าลูฟี่อะ มันดูแปลกๆอะ เงี้ยเหรอ นี่มันมันมันเหลือเยอะอะ มันเหลือเยอะมันไม่น่าใช่ป่าวะนี่ไงอะทำไมยิ่งเท้าซ้ายนี่ยิ่งพิการใหญ่เลยอะ เท้าซ้ายนี่ยิ่งพิการเยอะเลยเนี่ยสายมันไม่ balance กันเลยอะสองข้างสายไม่เท่ากันด้วยเอาดิ <laughs> สองข้างสายไม่เท่ากันด้วยรองเท้าเนี่ย ไปใส่ใส่ไปข้างนอกไม่ได้นะ เนี่ยใส่ไปข้างนอกไม่ได้นะมันไม่ใช่พื้นแบบพื้นที่มันแข็งแรงเนี่ยมันเป็นแบบฟางๆอ่ะ นะครับมันเป็นพื้นแบบฟางๆอ่ะก็คือเป็นสำหรับชุดคอสเพย์อ่ะ ใส่ข้างนอกไม่ได้แน่เนี่ยโดนพื้นปูนโดนพื้นอะไรเนี่ยพวกนี้ขาดหมดนะเนี่ย โอเคใส่คอสเพย์ไปใส่มันสิ้นเรื่องสิ้นราวแบบ <laughs> ดูสภาพเท้าผมตอนนี้ดูดิ สายมัน สายมันไม่ใช่อ่ะสายมันไม่ใช่อ่ะพระเจ้าอะไรกันครับเนี่ยโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเสื้อลูฟี่นะครับเอาไปแปดคะแนนนะชุดนี้ หักไปสองคะแนนนะครับรองเท้าไม่ work นะครับกับเสื้อผมว่าไอ้ร้านเนี่ยแม่งส่งไซส์เสื้อมาผิดแน่เลยเพราะดูอ่ะ มันต้องไซส์ S แน่ๆเลยไม่ไซส์ S ก็ไซส์ M แต่คือไซส์ของผมมันควรจะเป็นไซส์ L ไงนะครับ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะฮะราคามันถูกด้วยแหละ <laughs> สั่งซื้อจากเน็ตนะครับซื้อ online นะครับประมาณนี้นะครับชุดคอสเพย์ลูฟี่เย้ เกียร์สี่เกียร์สี่เกียร์สี่ เกียร์สองลูฟี่โอ้ยนั่งแหกบัวแหกมากไม่ได้เดี๋ยวเป้าขาด เกียร์สองต่อสู้กับบลูโน่อึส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 พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะ โอเคนะครับวันนี้ก็รีวิวชุดคอสเพย์ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสนุกๆนะครับโดยการใช้ชุดคอสเพย์อันนี้แหละนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าเราจะมีคลิปสนุกๆอะไรนะกับการใช้ชุดคอสเพย์อันนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบในการทำคลิปต่อๆไปนะผม โอเคขอขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะกับช่องKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away.